สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำสาขาวิชา คณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า อาจารย์ได้เขียนบทความไปลงบนเว็บไซต์ของ Manager Online นะครับ ซึ่งเป็นบทความที่ชื่อว่าซื้อกุ้งก้ามกรามกินอย่างชาญฉลาดสมราคา อย่าโง่ซื้อกุ้งการ์ดวีโว่เรื่องนี้น่าสนใจครับ นะครับซึ่งทางด้าน อาจารย์อานนท์นั้นเนี่ยนะครับได้ พูดแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับกุ้ง โดยเฉพาะกุ้งก้ามกราม นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมคงจำกันได้ว่าการ์ดวีโว่เนี่ยเอากุ้งไปขายนะครับกุ้งบางส่วนเนี่ยนะครับก็เหลือ นะครับ กุ้งบางส่วนก็เหลือก็ไปเผากินกันเอง ตอนนั้นเนี่ยนะครับราคากุ้งก้ามกรามนะครับที่การ์ดวีโว่เอาไปขายเนี่ยก็คือว่าเหมามาหมดเลยนะครับไม่แยกขนาดไม่แยกเกรดไม่แยกเพศขายกุ้งสดเนี่ยนะครับในราคากิโลกรัมละ359 บาท ส่วนถ้าเผาแล้วก็ขายราคากิโลกรัมละ459 บาท อาจารย์อานนท์ก็บอกว่ามันแพงมากที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าขายไม่หมดคนเหล่านี้ก็ เผากินกันเองนะครับแล้วก็ ไปแกล้มสุรา กินไม่หมดเนี่ยก็เอาไปเทที่หน้าทำเนียบรัฐบาลสร้างความสกปรกเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่กทม.ก็ต้องไปเก็บกวาดทำความสะอาดกันอีก อาจารย์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกุ้งที่การ์ดวีโว่เอามาขายในครั้งนี้เนี่ยนะครับประการแรกอาจารย์บอกว่ากุ้งก้ามกรามเนี่ยเลี้ยงในสมุทรสาครจังหวัดที่เกิดเหตุการระบาดของโควิด -19 เนี่ย น้อยมากเพราะน้ำในจังหวัดสมุทรสาครมีคุณภาพดีและก็ค่อนข้างกร่อยหรือทางเค็มด้วยซ้ำทำให้เลี้ยงกุ้งทะเลอย่างกุ้งขาวแวนาไมได้คุณภาพดีกว่าและได้ราคาดีกว่ามากทุกวันนี้เนี่ยก็บอกว่านิยมเลี้ยงกุ้งทะเลหรือว่ากุ้งขาวเพราะผลผลิตสูงกว่ากุ้งกุลาดำที่เคยนิยมเลี้ยงได้ แน่นหนา นะครับ มากกว่า นะครับ และก็มีบางวังกุ้งที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามปนกับกุ้งขาวเพื่อให้กุ้งก้ามกรามซึ่งหากินที่พื้นดินได้ช่วยกำจัดเศษอาหารในบ่อกุ้งนะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็บอกว่ามันอาจจะช่วยได้ แต่ว่ามันอาจจะไปช่วยเกษตรกรที่จังหวัดนครปฐมและก็ราชบุรีเสียมากกว่าสำหรับ จังหวัด สมุทรสาครนั้นเนี่ยนะฮะแทบจะไม่ได้ให้การช่วยเหลือแต่อย่างใด ประการที่2เนี่ยนะครับกุ้งที่กาดวีโว่คละไซส์คละเพศคละขนาดปนกันมาหมดครับเขาบอกว่าปกติเวลาจะขายกุ้งเนี่ยจะมีคนงานมาคัดแยกกุ้งแบ่งตามไซส์ตามเพศกุ้งกล้ามกรามชนิดที่เลวที่สุดเนี่ยเรียกว่ากุ้งโกก็ต้องแยกออกมาก่อนที่จะขายกุ้งโกเนี่ยนะครับก็บอกกุ้งที่ส่วนใหญ่แล้วบรรดาร้านหมูกระทะเนี่ยเอาไปขายกิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณสัก70กว่าบาทจนถึง100บาทต้นๆเนี่ยนะครับซึ่ง ก็ แต่กุ้งที่กาดวีโว่เอามาเผาเนี่ยนะครับ เอามาขายเนี่ยที่เผาแล้วกิโลกรัมละ459บาทเนี่ยปรากฏว่ามันคละกันหมดเลยนะฮะจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าราคามันไม่ควรที่จะเกิน250บาทแปลว่าขายกุ้งก้ามกรามสดเป็นปนกุ้งโกในราคาโกงสุดๆซึ่ง คือมันเกินราคาเกินไปอาจารย์บอกแบบนั้นนะครับอาจารย์ยังอธิบายเนี่ยนะครับว่ากุ้งที่ เอามาขายนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นกุ้งที่ปะปนกันมาหมด ปะปนกันมาหมดดังนั้นใครที่ไปซื้อ ก็ ต้องซื้อกุ้งที่